สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะเรียนกับครูยุ้ย ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะเราเรียนกันมาแล้วถึงบทที่สี่เด็กๆยังจำได้ไหมคะวันนี้ค่ะครูยุ้ยจะพาไปเรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง สี่จุดสอง ค่ะการแสดงจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ด้วยกรอบสิบค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่า กรอบสิบของเราเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องนี้ค่ะเด็กๆจะต้องบอกจำนวนของสิ่งต่างๆและแสดงสิ่งต่างๆตามจำนวนที่กำหนดก็คือ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ได้ค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะค่ะวันนี้ก็เช่นเคยค่ะมีคุณครูคงขวัญนะคะทิพย์อักษรจากสสวทนะคะ มาเจอกันในคลิปนี้เช่นเคยนะคะเด็กๆจะได้ไม่เบื่อหน้าครูยุ้ยนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณครูขวัญกันเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับครูขวัญด้วยนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับบทเรียนที่ผ่านมา ทุกคนเข้าใจกันดีเลยใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆค่ะ เอ๊ะ แล้ววันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรกันต่อดีนะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ การบอกและแสดงจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ด้วยกรอบสิบกันค่ะ เอ๊ะ แล้วกรอบสิบหน้าตาเป็นอย่างไรนะ นี่ค่ะ กรอบสิบ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ กรอบสิบมีช่องสี่เหลี่ยมทั้งหมดสิบช่อง และเราจะใช้กรอบสิบแสดงจำนวนของสิ่งต่างๆค่ะ ทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ว้าว นี่อะไรคะ เต็มตะกร้าไปหมดเลย ไข่นั่นเอง ไหนใครชอบทานไข่บ้างคะ ยกมือหน่อย เยี่ยมมากค่ะ เพราะไข่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และในตะกร้านี้มีทั้งไข่ไก่และไข่เป็ดปนกันไปหมดเลยค่ะ วันนี้เด็กๆมาช่วยครูขวัญแยกและนับไข่เป็ดกับไข่ไก่ใส่ลงในแพ็คได้ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันจากไข่ไก่ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบสิบแล้ว แต่ยังมีไข่ไก่เหลืออยู่ในตะกร้าอีกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้เรามีไข่ไก่เพิ่มมาจากสิบอีกเท่าไหร่คะ ห้าฟอง สิบ กับห้า รวมเป็นสิบห้า ดังนั้นเรามีไข่ไก่สิบฟองกับห้าฟอง รวมเป็นสิบห้าฟอง เก่งมากค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งชนิด เหลือไข่เป็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีกี่ฟอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แพ็คนี้ครบสิบฟองแล้ว นับที่เหลือกันต่อค่ะ หนึ่ง สอง สิบ กับสอง รวมเป็นสิบสอง ดังนั้นมีไข่เป็ดสิบฟองกับสองฟอง รวมเป็นสิบสองฟอง ขอบคุณเด็กๆค่ะ เก่งมากเลย ครูขวัญแยกไข่เรียบร้อยแล้ว จากที่เราช่วยกันนับไข่ลงในแพ็คสิบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่ามีรูปภาพในกรอบสิบอยู่เท่าไหร่ ว้าว มีอะไรอยู่ในกรอบสิบคะ ลูกเทนนิส มีใครชอบเล่นเทนนิสบ้างคะ ยกมือหน่อย เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆช่วยครูขวัญตอบได้ไหมคะ มีลูกเทนนิสอยู่กี่ลูก งั้นเราไปนับพร้อมๆกันเลยนะคะ สิบ กับหนึ่ง รวมเป็นสิบเอ็ดลูก มีลูกเทนนิสสิบเอ็ดลูก ไปดูต่อกันเลยค่ะ มีลูกขนไก่อยู่กี่ลูกคะ สิบ กับสอง รวมเป็น สิบสอง ลูก มีลูกขนไก่ สิบสอง ลูก ไปต่อกันเลยค่ะ มีลูกรักบี้อยู่กี่ลูกคะ สิบ กับสาม รวมเป็น สิบสาม ลูก มีลูกรักบี้ สิบสาม ลูก เก่งมากค่ะ ข้อต่อไป ครูขวัญจะบอกจำนวนของสิ่งของ แล้วให้เด็กๆช่วยกันคิดนะคะว่า จะแสดงจำนวนในกรอบสิบได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ ลูกฟุตบอล สิบสี่ ลูก แสดงด้วยกรอบสิบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ สิบสี่ คือ สิบ กับสี่ สามารถแสดงด้วยกรอบสิบได้ดังนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปดูต่อกันเลยค่ะ ลูกตะกร้อ สิบห้า ลูก แสดงด้วยกรอบสิบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ สิบห้า คือ สิบ กับห้า สามารถแสดงด้วยกรอบสิบได้ดังนี้ค่ะ ลูกปิงปอง สิบหก ลูก แสดงด้วยกรอบสิบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ สิบหก คือ สิบ กับหก สามารถแสดงด้วยกรอบสิบได้ดังนี้ค่ะ ห่วงยาง สิบเจ็ด ห่วง แสดงด้วยกรอบสิบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ สิบเจ็ด คือ สิบ กับเจ็ด สามารถแสดงด้วยกรอบสิบได้ดังนี้ เหนื่อยกันหรือยังคะเด็กๆ ไม่เหนื่อย ไปต่อกันเลยค่ะ ลูกเปตอง สิบแปด ลูก แสดงด้วยกรอบสิบได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ สามารถแสดงด้วยกรอบสิบได้ดังนี้ ไม้ปิงปอง สิบเก้า อัน แสดงด้วยกรอบสิบได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ สิบเก้า คือ สิบ กับ เก้า สามารถแสดงด้วยกรอบสิบได้ดังนี้ค่ะ ลูกกอล์ฟ ยี่สิบ ลูก แสดงด้วยกรอบสิบได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ยี่สิบ คือ สิบ กับ สิบ สามารถแสดงด้วยกรอบสิบได้ดังนี้ และเด็กๆสังเกตเห็นจำนวน ยี่สิบ ไหมคะ ว่ามี สิบ กับ สิบ เป็น สองสิบ หรือ ยี่สิบ ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณคุณครูขวัญมากนะคะ จากสสวทที่ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของกรอบสิบ ten frame ของเราค่ะ เด็กๆคะสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือสามารถแสดงและบอกจำนวนโดยใช้กรอบสิบ ten frame ของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆคะอย่าลืมกลับไปทบทวนทำแบบฝึกหัดค่ะนะแบบฝึกหัดของเรานะคะ ในเรื่องของ ten frame จะต้องมีการตีช่องตีกรอบจำนวน สิบ กรอบนะคะ โดยเด็กๆจำได้ไหมว่าต้องใช้เครื่องมืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ไม้บรรทัดค่ะ เด็กๆใช้ไม้บรรทัดจะช่วยให้งานของเราเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมกลับไปฝึกทบทวน ฝึกฝนการทำแบบฝึกหัดให้มากขึ้น เด็กๆจะได้มีความรู้และมีความสามารถมีทักษะในการคิดคำนวณได้นะคะสำหรับวันนี้เรียนกับครูยุ้ยก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ